ก็ไปลองหลาย ๆ รอบอยู่ครับ ไปลองทั้งที่สาขาทองหล่อ แล้วก็มีออกบูธอีก ก็ไปลองอีก แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันอยากได้จริง ๆ ก็เลยตัดสินใจซื้อครับ สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์สครับ เปิดจาก YouTube ครับ แล้วก็ search ว่าที่นอนแก้ปวดหลังประมาณเนี้ยครับ เวลาได้ไปนอนจริง ๆ รู้สึกว่าแบบเหมือนได้นอนจริง ๆ ครับ ได้พักผ่อนจริง ๆ ก็เลยประทับใจครับ ไปทดลองที่หน้าร้านก่อนครับ ก็แนะนำท่าทางการนอน แล้วก็แนะนำแต่ละรุ่นครับ ฟิก มันจะมี Figured หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรเงี้ยครับ ซึ่งเขาก็แนะนำว่าอย่างส่วนสูงอย่างผม น้ำหนักอย่างผมเนี่ยมันเหมาะสำหรับ Figured ห้า ผมไปลองนอนแล้วก็มันก็รู้สึกดีมากครับ เลือกซื้อ เลือกซื้อออนไลน์ครับ แต่ว่าเคยไปลองหน้าร้านมานานแล้ว ก็ไปลองหลาย ๆ รอบอยู่ครับ มันไม่เหมือนที่นอนทั่วไปที่มัน มันจะแบบมันยวบลงไป เคยนอนแบบที่นอนยวบลงไปแล้วรู้สึกว่าแบบปวดหลังอะครับ ที่นอนของอันเนี้ยคือแบบมันเหมาะกับสรีระของผมอะครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบเก้า ครับ
น้ำหนัก
หนัก แปดสิบห้า ครับ ชอบ แน่น แต่ว่าก็นุ่มนิดหนึ่งอะ ไม่ใช่แน่นไปเลย อย่างเงี้ยครับ ปวดหลังครับ แต่พอไปที่ Mister Big ครับ มันนอนได้ทั้ง ทั้งนอนตะแคง แล้วก็แนวตรง แล้วก็นอนท่าตรงได้ การนอนเป็นสิ่งสำคัญมากครับ ที่นอนที่มีคุณภาพดี แล้วก็เหมาะกับเราครับ คือมันตอบโจทย์ที่ว่าผมเป็นคนปวดหลังเวลานอนอยู่แล้วครับ แล้วมาลองของ Mister Big ก็รู้สึกว่าแบบมันแก้ปัญหาได้ครับ ผมไม่ได้ตัดสินใจครั้งแรกเราซื้อเลยนะ ผมไปลองมา สองสาม ครั้ง แล้วผมรู้สึกว่ามันใช่จริงๆ ถึง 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 ถึงตัดสินใจซื้อครับ